คน วันนี้เป็นวันแรกเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นซอมบี้เขาจ็อกกิ้งกับแดง เขาแบบมันสนิทสนมกันมากอะทุกคน เมื่อกี้ผมวิ่งไปเอาโทรศัพท์ไม่ทันไงเขาวิ่งขึ้นไปทางบ้านแดงอะ แต่เขาวิ่งเหมือนสนิทกันมากเลย แดงอะ แดงที่เป็นทอมบอยอะ <laughs> ผมอะ มันวิ่งไปฝั่งโน้นแล้วอะทุกคน ผมก็รีบไปคว้าโทรศัพท์ไงผมอยากมาถ่ายภาพมันน่ารัก เขาวิ่งหยอกกันด้วยนะทุกคน ทุกคน หรือว่าซอมบี้เขาเปลี่ยนไป เขาวิ่งหยอกล้อกับแดงอ่ะ มันตาผมไม่ลายนะ ตาผมไม่ลายแน่นอน พอดีผมจะ ไปทำกับข้าวเบบีผมตื่นเช้านะผมหาไม่เจอแล้วเขาไปไหนกันแล้วไม่รู้ โอ้ย มันมาโน่นน่ะ โน่นทุกคน ทุกคนเห็นแดงไหม นั่นนั่น มันวิ่งจ็อกกิ้งไปทางโน้นเนี่ยผมไม่ได้โกหกให้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม นะแดงวิ่งเข้าบ้านมันแล้ว ส่วน ซอมบี้วิ่งมาแล้วนะเห็นไหม แดงมองผมแล้วนะ โอ้ยมันไปจ็อกกิ้งด้วยกันนะทุกคน แดงเข้าบ้านแล้ว <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้ว่าคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อไม่แอบส่องอะไรหนูเนี่ยคุณพ่อรู้อะไรหนูเนี่ย เนี่ยทำไมหนูสนิทกับแดงอ่ะฮะซอมบี้ เอ้า ทำไมสนิทกับแดงอ่ะ เอามาฟังหน่อยดิ พ่อไม่เคยเห็นหนูแบบ ไม่เคยเห็นหนูแบบสนิทกับแดงอย่างนี้มาก่อนเลยนะ ซอมบี้ แหมวิ่งจ็อกกิ้งทุกคนแบบ คอเคลียร์กันแบบ เมื่อกี้เสียดายแบบผม <laughs> ไม่มีโทรศัพท์ติดมือทุกคน ผมเลยรีบวิ่งอ่ะ รีบวิ่งเข้าไปเอาโทรศัพท์อ่ะ ยังไงกันฮะ ฮะลูกดีกับแดงแล้วเหรอฮะยังไง ฮะ พ่อ <laughs> อย่ามาสงสัยเลยหนู <laughs> ไอ้โตโต้ พวกมือจะมาทำอะไรกันฮะ โอ้โหเสนอหน้ามากเลยนะ ไป แล้วพ่อแม่งไปไหนละตัวโตๆไม่เห็นเลยนะหรือเขาไปต้มแล้ว หน้าด้านพวกโตๆเนี่ย ชอบมาเสนอหน้าทุกคนเห็นไหม ซอมบี้ วันนี้ตื่นเต้นเรื่องซอมบี้ <laughs> ฉันจะเข้าบ้านนะเข้ายัง ฉันจะไปทำอาหารแล้วนะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะ วันนี้ผมจะเอาอาหารไปให้แดงด้วยดีกว่า สงสารมัน ปกติแดงเขาไม่ได้อยู่บ้านนะทุกคนเขาจะไปไล่กับมาวิน แดงเนี่ยเขาบอกว่าเป็น คือ ถ้าบ้านผมเขาเรียก เหมือนกากันนะทุกคนคือเขาจะไป ไล่นะเขาจะไปขุดนู่นขุดนี่คือเขาแบบโอ้ยพลังงานเยอะแดงอะ พลังงานเยอะกว่ามาวินอีก สองตัวนี้เขาเป็นหมาไล่ไงทุกคน หมาเข้าป่า นะ ส่วนซอมบี้เขาเป็นหมาคุณหนูแต่ผมสงสัยว่าซอมบี้เขาไปสนิทกับแดงได้ไง ปกติมันจะกินกันอยู่แล้วคนไหม ทุกคนจำคลิปเก่าๆได้ไหมล่ะ แดงเขามาหน้าบ้านนี่ซอมบี้นี่หู น่าดูเลยอะ มันนางพญาอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้นางพญาทำไมสนิทกันนะ <laughs> อ้าว เพราะอะไรวะหนึ่งเราชักสงสัยได้คืออะไร <laughs> คือยังไงนะ <laughs> โต้มันทำมันเหลือเสียงดังว่ะ มันไปกินโฟม แหม ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าครับผมวันนี้ผมตื่นสายเดี๋ยวนี้ผมจะตื่นสาย คุณซอมบี้เขาก็ไม่ได้เคาะประตูหรอกเขาแค่มานั่นนั่นนั่นนะทุกคน <laughs> ทุกคนมีความสุขดินั่นนั่น เข้าบ้านเถอะทำไมแล้วเข้าบ้านเถอะ เข้าบ้านเถอะ เอา ยังไง ยังไงซอมบี้ เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านมามา บ้านมา บ้านเถอะมา บ้านมา แหมกว่าจะเข้าได้เธอ ปิดตัว ตามติดชีวิตมาดาม วันนี้เราตามติดชีวิตมาดาม มาดามซอม นางไปจ็อกกิ้งเสร็จใช่ไหมนางเวลานางเข้าบ้านนางก็จะมากินน้ำอยู่ตรงใต้ต้นไม้เพราะผมจะน้ำทิ้งไว้ให้ทุกคน เพราะน้ำตกนางยังไม่กิน ซอมบี้ทำไมแดงเขาไม่มาเที่ยวบ้านเราอะฮะ ชวนเขามาได้นะว่ามีอาหารเยอะแดงอะ พ่อ เขาก็บ้านเขาดิ เขาต้องไปธุระอะไรเหรอ ยังไง ดูดิ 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 ดูเอาดูลูกสาวพ่อหน่อยดิ ลูกสาวพ่อทำไมน่ารักอย่างนี้ น่ารักอย่างนี้ แล้วพ่อไม่เห็นมาวินเลย ไม่รู้มิชิ <laughs> มีกันไม่รู้วิธีเลย มาเอาขอมือหน่อยขอมือหน่อย นะ ขอมือหน่อยดิมามือ ไม่ให้มือเหรอดูทำคิ้วขมวดแล้วทุกคน นะมือตั้งคิ้วขมวดแล้วมือไม่ให้ พ่อจะไปทำกับข้าวไป มา ไปทำกับข้าวแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา ไปเล่นกับพวกเบบีกันไหมมา จะพาไปเล่นกับเบบี ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ทุกคนก็หน้าบ้านยัง เมื่อวานผม <laughs> ทำความสะอาดยังไม่เสร็จครับทุกคนโอเคขึ้นมาขึ้นมา โอเค ทุกคนก่อนเข้าบ้านผมก็ต้อง เช็ดเท้าก่อนเพราะว่าถึงแม้ มันก็ ฝุ่นนะเช็ดเท้าเช็ดตัวเช็ด ทุกคน ก็หลังจากผม ไปหาเบบีเสร็จใช่ป่ะ ผมก็ออกมาข้างหน้าบ้านมาทานกาแฟ แต่มีใครมา <laughs> คุณซอม คือคุณซอมเขานอนเฝ้าหน้าบ้านนะเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่เข้าไป ยังไงครับ ไม่สาวสวย ไม่สาวสวยไงกินกาแฟไหมซอมบี้กาแฟไหม อันนี้กาแฟที่ FC ส่งมาให้ครับผม แต่ผมก็ชอบแก้วด้วยแก้วสีดำ นะ ยังไงซอมบี้ ซอมบี้แสงแดดมันกำลังอุ่นนะตรงนี้เธอ เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาใครมา <laughs> มาลองใส่สายลากจูงดูอ้าว <laughs> ก็คอยดูนะ เพราะว่าทำหลายอย่างวันนี้ก็คือแบบว่า เดี๋ยวต้องซักผ้าอีกนะซอมบี้เธอไม่ช่วยฉันเลยนะ ยังไงแต่ฉันข้องใจอ่ะซอมบี้เอ๊ะ ข้องใจเมื่อเช้าอะ ข้องใจเมื่อเช้าว่าเอ๊ะยังไงนะ ทำไมอะไรยังไง ถึงสนิทกับแดงนะ <laughs> ซอมบี้เดี๋ยวนี้มีมองหน้าผม <laughs> พ่อน่ะ พ่อไม่รู้สักเรื่องได้ไหม พ่อก็แซวหนูเล่นอย่างนั้นน่ะพ่อก็แซวหนูเล่นอย่างนั้นน่ะ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ มาวินมันไปไหนอ่ะพ่อไม่เห็นหัวมันเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย นะ มันไปไหน ช่างของมันเดี๋ยวพ่อ มันก็ ไปเดินเล่นไปไล่อะไรของมัน ซอมบี้ ทุกคน ตอนนี้คือแดดอ่อนๆคือแดดตอนกี่โมงวะซอมบี้นี่น่าจะประมาณ7 โมงกว่าแล้วทุกคนคือแดด กำลังส่องพอดีผม มีเวลานิดนึงก็เลยจะออกมารดน้ำต้นไม้ทุกคน เพราะว่า มันรดตอนเช้ามันจะดีนะซอมบี้นะ เนี่ยทุกคน เมื่อกี้ผมก็ พยายามมองไปบ้านของมาวินนะ เนี่ย บ้านมาวินอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวจะให้มอง โอ้ผมลืมเอา กรรไกรออกมา เดี๋ยวผมต้องเอากรรไกรออกมามาตัดเหมือนที่ FC ท่านแนะนำอ่ะเห็นไหมทุกคน บ้านมาวินอยู่โน่นตรงพุ่มไม้ตรงโน้นนะ ก็ ยัง ไม่มีเวลาไปหา ซัมเบ้ ยังไง เธอก็นั่งเก้าอี้นี่ก็ได้นี่นะ เก้าอี้มันเปียกพ่อเปียกหมอกเหรอ <laughs> งั้นก็สปาตรงหินนี่ก็ได้ สปาตรงหินนี่ก็ได้ ยังไง ยังไง อะไรอะไรพ่อ อะไรเอามือมาจับ แหมทุกคน ดูนะ ดูหน้าตาเขาตอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาจะ <laughs> หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแต่เดี๋ยวลองเขาไปหาไอ้เจ็ดประจันบานนะโอ้โห เป็นคนละลุกเลยนะผมจะบอกให้คนละ feel เลยอ่ะ ยังไง สบีฉันขอนั่งตรงนี้ทุกคนตรงนี้มันนั่งได้นะเพราะว่าหินมันโดน ฝนโดนผม รดน้ำแล้วมันก็สะอาดนะทุกคนเนี่ยผมถึงบอกประโยชน์ ที่เวลาผมปูหินนะทุกคนมันสะอาดนะสะอาดแล้วก็นั่งกับพื้นได้โดยไม่ต้องปูได้มันก็นวดเราโดยอัตโนมัตินะสามีเนาะเนี่ยทุกคน ก็ด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังเรารดน้ำบ่อยๆอะไรเนี่ยบางทีเขาฉี่อะไรผมก็จะรดน้ำทุกเย็นเลยมันก็ทำให้สะอาดแล้วเราก็นั่งกับพื้นได้นะ เนี่ย สปาด้วยแล้วก็ <coughs> มันมีประโยชน์ก็เหมือนที่ผมบอกเวลาฤดูฝนนะ น้ำก็จะซึมง่าย เราฝนตกนะมันไม่ต้องเลอะเทอะอะไรน้ำซึมลงกับพื้นดินเลยข้างล่างเป็นดินไงทุกคน แล้วก็มันก็ทำให้สะอาดด้วยเนาะสามีเนาะ เราวางแผนกันไว้ใช่ไหม <laughs> ไม่หรอกคือการวางแผนมันก็คือเราต้องเจอเหตุการณ์ก่อนไงทุกคน คือผมเจอเหตุการณ์น้ำไงตอนหน้าฝนนะตอนที่ผมไม่ใส่หินนะโอ้ทั้งเละแล้วเข้าบ้านเต็มไปหมดเลยทุกคน น้ำมันลงจากตรงเนี้ย แล้วมันเป็นดินโคลนใช่ไหม ทั้งเละทั้งน้ำไหลเข้าบ้านเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ ก็พอนั้นผมก็ค่อยๆคิดขึ้นมาว่าเราควรจะทำยังไงผมก็หินมาลงพอหินมาลงมันช่วยเยอะมากเลยน้ำไม่เข้าแล้วก็ไม่เละเทะด้วย มันก็ซึมลงไปฝนตก เนาะเนาะ เล่าให้ FC ฟังเฉยๆอ้าว เธอมันนอนไม่อิ่มนะแหมนอนไม่อิ่มเลยเมื่อคืนนี้ฉันแอบเธอ ดูเธอนะ coffee นะ ทุกคน ซอมบี้ เมื่อคืนนี้เขานอนเขาไม่ได้นอนใต้ซิงค์นะทุกคนเขานอนบนโซฟาเป็นคุณนายเมื่อคืนนี้ คุณนายไปดูดฝุ่นดูดขนออกเลยนะ <laughs> ซอมบี้ ยังไง ยังไง ยังไงเธอ เสริมสวยดีกว่า ทุกคนผมก็รดน้ำต้นไม้กันแล้วก็ดื่มกาแฟ เหมือนเดิม ก็มุมเดิมๆ FC จะเบื่อไหมนะ ก็มุมเดิมๆนะก็ผมก็รดน้ำต้นไม้รดน้ำตก น้ำตกยังไม่เปิด ก็เหมือนที่ผมบอกอะแล้วแต่เราก็เป็นน้ำตกของเราเราจะเปิดตอนไหนก็ได้เราอยากดูตอนไหนแล้วก็เปิดตอนนั้นนะทุกคนใช่ไหม มันก็ ดี ตอนนี้ผมเอาต้นไม้ที่ FC ส่งมาผมเอามาชำไว้ตรงก่อนให้มันติดอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะตกแต่งตรงไหนนะทุกคนนะ ผมต้องขอบคุณมากเลย ต้นกล้วยก็เจริญงอกงาม ก็เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะ พาไปหาเด็กๆนะ เด็กป่วนนะเด็กจอมป่วนทั้งหลายอะ ตอนนี้ผมก็ รดน้ำแล้วก็ ทุกคนเห็นไหม ต้นนี้ถ้าเป็นเมืองนอกเขาเรียกว่าต้นมิ้นท์ใช่ไหมแต่บ้านเราเขาเรียกว่าต้นอะไรนะสะระแหน่ใช่ไหมใช่ไหมผมพูดถูกไหม แต่ถ้าบ้านผมเขาเรียกหอมด่วน หอมด่วน ผมไม่รู้ว่ามันมีที่มายังไงหอมด่วน มันอาจจะเป็นการที่ เวลาเราจะใส่อะไรเรารีบใส่หรือว่า <laughs> มั่วแล้วผมมั่วแล้วทุกคน เนี่ยนะ ต้นนี้ก็สวย เวลาผมมาดูมาที่ต้นไม้ที่ไรเนี่ยผมก็จะเพลินนะทุกคนผมก็จะ เนี่ยก็จะพา FC ชมตลอดเลย ซัม เธอไม่ไปดูต้นไม้เหรอ หนูจะเสริมสวยพ่อ เสริมสวยคุณซอมก็เสริมสวยตั้งแต่เขาทำหมันมานี่ก็เสริมสวยตลอดเลยนะมันไส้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  ทุกคน ก็โอเคทุกคนก็เดี๋ยวสายๆผมก็ไปถ่ายเจ็ดประจันบานให้เนาะคือตอนนี้คือมันเช้าผมก็มาอยู่กับคุณซอมบี้หน้าบ้าน มารดน้ำต้นไม้มาผิงแดดนิดหน่อยดื่มกาแฟใช่ปะ เพราะว่าถ้าเราอยู่กับเจ็ดประจันบานเราจะทำอารมณ์แบบนี้ไม่ได้เราจะสุนทรีไม่ได้ <laughs> สุนทรีกับต้นไม้อะไรไม่ได้เราต้องแบบ <laughs> นึกออกไหมมันก็กระโดดโลดเต้นกันนะตอนนี้ก็คุณซอมเขาก็เสริมสวยของเขาไป อยู่ที่สวนหน้าบ้าน ส่วนผมก็ จะไป รดน้ำต้นไม้ไอ้ตรง โซนตรงนั้นเพราะว่ายังไม่ได้รดตรงแถวนั้นนะต่อ ก็ขอบคุณ FC เนาะ ผมขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงผมเป็นห่วงซอมบี้เป็นห่วงครอบครัวเราเป็นห่วงบ้านเราขอบคุณมากๆเลย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงในความรักของท่านเนาะความเมตตาของท่าน ก็ ที่ท่านไม่เคยเบื่อเลยในการชมชีวิต ของผมเนาะที่ ถ่ายทอดออกมาในบ้านหลังนี้เนาะ และก็ ที่ผมต้องไปโน่นไปนี่อีก ต้องขอบคุณจริงๆตอนนี้ผมได้ยินซอมบี้ ซอมบี้ สวัสดีค่ะพ่อซอมบี้ฉันได้ยินเสียงแล้ว ฉันได้ยินเสียงมันนาโน่อะมัน นะนาโน่จริงๆด้วยทุกคนผมจะให้ดูนาโน่ทุกคน เห็นไหมมันฉลาดแค่ไหนอะทุกคน ไม่ใช่นาโน่ ทุกคน ใครทุกคนรู้ไหม ใครทุกคน ใครทุกคน เจ้ามาเวลนี่เองทุกคน มาเวลเธอนี่ โอเคทุกคนผมเข้าไปแล้วเดี๋ยวหน้าต่างคนตอนนี้ผมมาด้านหลังแล้วดูดิดูความวุ่นวายของมันดิ เจ้ามาเวลเป็นจอมแสบมากเลยทุกคนเห็นไหมผมมากับคุณซอมดูหน้าคุณซอมดิแหม <laughs> คุณซอมทำไมเธอเป็นฝูงเยอะแยะอย่างงี้วะ <laughs> ทุกคนแหมดูดิ ยังไงยังไงโอ้พี่มาร์คพี่มาร์คอย่ากอดผมโอ้ พี่มาร์คเดี๋ยวแก้วกาแฟร่วงเดี๋ยว ดูดิทุกคน ดูดิ โอ้โห น่ารักกันจริงเลยนะพวกนี้ คุณซอมบี้นะ ฉันทานกาแฟยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวฉันค่อยกอด ดูยายตัวแสบโอ้โหอย่างนี้ตัวแสบนี่กระโดดสูงมากเลย ฉันดื่มกาแฟ พวกเธอกินนมแพะกันไปแล้วไม่ใช่เลยแหม เธอเล่นกับแม่เธอไปก่อนไป เล่นกับแม่ไปก่อนไป ทุกคนดูดิแหมดูคุณซอมดิทุกคนแหมดูหน้าตาเขาดิไม่ใช่เหมือนอยู่หน้าบ้านนะ อยู่หน้าบ้านแหมหน้าตายังกระตูดเนี่ยดูดิแหม ยังไง ยังไงอ๋อไม่พ่อเป็นตากล้องไง หนูก็เล่นกันไปดิ เนี่ยน้ำโชคว่าไงพ่อเป็นตากล้อง พ่อเป็นตากล้องให้นะว่าไงแจ็คสันแม่แจ็คสันลุงแจ็คสัน หญิง ทำไมเธอมานั่งนี้ พ่อเป็นตากล้องให้ตาเป็นตากล้องให้ตากำลังดื่มกาแฟอยู่เดี๋ยวมันหก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันหก ชนะยิ้มชนะเป็นไงบ้างชนะ สวัสดีจ้าพ่อซอมบี้ ชนะฉัน เดี๋ยวฉันอันนี้นะเอากรรไกรมาตัดผมให้เธอสวยๆนะ จ้าพ่อซอมบี้ขอบคุณจ้ะ ก็คือ ที่ช่างเขาบอกว่าไม่ใช่ช่างนี่เขาเรียกว่าคนที่ขายต้นไม้ลงขายต้นไม้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาสอนการตัดผมให้มันนะก็เดี๋ยวผมไปบอกเขาดูว่าต้องตัดยังไงนะทุกคนนะ ยังไงพวกเธอ แหม พี่มาร์คบอกว่าตาคุยกับใครอ่ะ ก็คุยกับ นี่ไงคุยกับชนะไงเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงป้ากาแฟไหมเอิญมาจากฝั่งโน้นก็คือ ตรงนี้มันได้ยินเสียงไง คือเสียงผมก็ลอดไปบ้านป้ากาแฟด้วย ก็เราไม่ขานตอบ <laughs> เราไม่ขานตอบป้ากาแฟ ไปป้ากาแฟก็ขานมา นี่ ได้ยินแล้วทุกคน เดี๋ยวฉันดื่มกาแฟก่อน ฉันดื่มกาแฟก่อนพวกเธอแล้วมันนั่งโต๊ะอะไรตัวเดียวดูดิซอมบี้ มันตัวเล็กนิดเดียวแล้วพากันมานั่งทั้งขโยงเลยทุกคนดูดิกะจะนั่งให้หมดเลยเนี่ย พี่มาเขามองว่าตากินอะไรอ่ะ ไม่เห็นแบ่งให้ผมกินกาแฟ เธอจะกินเหรอพี่มาร์คกินได้แน่นอนไม่หลับนะมองให้เดี๋ยววันนี้ต้องปวดหัว <laughs> นั่นไอ้มาเวียว่าเฮ้ยตาอะไรตาเนี่ยกินอะไรไม่แบ่งพวกผมเลย แอบกินคนเดียว แอบยังไงฉันไม่ได้แอบนะ ผมอยากกอดมากทุกคนเวลาผมมาหาพวกเขาผมอยากกอดทุกตัวเลยอ่ะ มันมีความสุขอะทุกคนไม่รู้ว่าอันนี้เรื่องนี้อาจจะ ทุกคนอาจจะ ผมต้องขออภัยถ้าท่านใดที่กำลังชมและกำลังทานข้าวอยู่นะผมขออภัยอย่างสูงเป็นเรื่องเล่าเกร็ดเล็ก ของคนรักหมานะ ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาผม เก็บถ่ายหมาที่ถ่ายเป็นก้อนที่เขาถ่ายสวยๆอ่ะผมรู้สึกมันมีความสุขอะทุกคน มันบอกไม่ถูกบอกอารมณ์ไม่ถูกนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมที่เลี้ยงหมา เวลาเราเก็บถ่ายที่เขาถ่ายสวยงามมาถ่ายเป็นก้อนที่แบบว่า ไม่เละเทะทุกคนแล้วเราจะมีความสุขเราจะเก็บแบบมีความสุขอะแต่เวลาเมื่อไหร่เขาถ่ายเหลวอะเรารู้สึกแบบ เก็บแล้วเราเครียดๆอะเรากลัวแบบว่า ท้องเขามีปัญหาไหมหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนหมามันบ่งบอกเหมือนว่า เวลาถ่ายเขาเป็นก้อนสวยๆมันบ่งบอกว่าเขาสุขภาพดีนะทุกคนเราก็มีความสุขอะเนี่ยมันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่ผมสังเกตในตัวผมเองนะ ผมก็มาไล่เก็บคือไม่รู้ว่าคนที่ไม่รักหมาอาจจะรังเกียจแล้วก็อาจจะขี้เกียจเก็บก็ได้แต่ผมเป็นคนขยันมากนะคน ขยันเก็บถ่ายเขาอะทุกซอกทุกมุมผมจะมาเก็บแล้วก็ไม่ให้นี่อะเก็บเสร็จผมก็ล้างน้ำแล้วมัน ไม่เหนื่อยมันมีความสุขอะมันบอกไม่ถูกอะทุกคน มันมีเหมือนว่าเราเก็บเสร็จแล้วมันมีความสุข <laughs> บ้าไหม คนที่ไม่รักหมาอาจจะว่านี่มันบ้าโรคจิตเปล่าอะไร แต่มันมีความสุขทุกคน ยังไงหญิง อ้าวยังไง แหมดูดิเลี้ยงกันโอ้น่ารักอย่างนี้เลี้ยงเดี๋ยวถ้าเขาถ่ายแบบเลี้ยงกันนะน่ารักอ่ะนะเธอต้องเก็บบ้านเก็บคลิปนี้ไว้นะเวลาตอนเธอโตกันเธอจะได้มาดูกันไงนึกภาพไหม <laughs> น่ารักพี่มาร์คนี่พี่มาร์คเป็นจ่าฝูงนะทุกคนพี่มาร์คเป็นพี่ชายคนโตแต่ ยายนาโนะอยากจะแย่งซีนอยากจะเป็นจ่าฝูงชอบไขว้กับพี่มาร์คแต่พี่มาร์คเขา เป็นคนที่สงสารน้องอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำแรงแล้วแต่นาโนะเนี่ยมันทำแรงไปไหนละ มันทำพี่มาร์คทีทำพี่มาร์คเจ็บอ่ะ <laughs> ทุกคน ผมกำลังบ่นยายนาโนะว่าเป็นไหนทุกคนมันอยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่ข้างหลัง <laughs> ยายนาโนะตัวแสบ พี่มาร์คเขาไม่กล้าทำอะไรน้องหรอกผมรู้ ถ้าพี่มาร์คแบบว่า ใช้พลังแป๊บเดียวนาโนะมันกระเด็นแล้วตัวเล็กๆอ่ะแต่นาโนะชอบไปกัดหลังกัดหน่อยไหมนี่ <laughs> นู่นเลยตายยังนาโนะนาโนะ นาโนะจะตายยังเลย <laughs> หญิงว่าอะไรตาไม่เห็นพูดถึงหญิงเลยพูดแต่ถึงนาโนะนาโนะ หญิงฉันก็รักเธอหมดแหละ รักเธอ <laughs> ยังไง พี่มายังไงรักเธอหมดแหละแล้วทำเธอทำท่าอะไรกันเนี่ย ฮะ แหมทำท่าอะไรกันเนี่ยดูมาดดิ ดูมาดเขาดิดูยายนาโนะดินาโนะ ยายนาโนะตาแสบ นาโนะ นาโนะ ว่าไงคุณซอมแหม <laughs> คุณซอมไงคุณซอม <laughs> โอ้ยทุกคนก็โอเคผมดื่มกาแฟกันนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะมาจุ๊บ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 